ละเรื่องไอ้จีนกับไอ้เรื่องไอ้ ผู้หญิงนั่นน่ะนะ
อืมใช่แล้วล่ะ เอาล่ะครับว่าเราไปพักผ่อนกันหรือว่าเราจะ พวกสายมียาใช้กันไหม
ข้าไม่มีอ่ะ อันนี้ลงเบียร์หรือเปล่า
อืม ธนาคารก็ปิดโอ้อะไรก็ไม่เป็นใจโว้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 ระวังหน่อยสหาย
เพราะว่าเราไปขุดเหมืองกัน
โอ้นั่นม้าอะไรหรือ มัสแตงไหม
ใหม่นะเขาอ่ะ
โว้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 
ใคร
มีอะไรหรือเปล่านะท่าน
พูดข้าถามเฉยๆน่ะ
โอ้ ใช่ไหม
ข้าว่าใช่
ใช่ใช่ไหม
อะไร
หืมใช่ใช่ไหม
แกมีปัญหาอะไร
เอาล่ะ
เออท่าน เราไม่ควรเอาเรื่องสุสานเมื่อกี้มาคุยตอนนี้
ใช่แล้วล่ะ
น่าจะไม่ได้นะ
ไม่ใช่สหาย ข้าหมายถึงว่ามันคือ
ทำไมหรือพวกแกมีอะไรหรือเปล่า
ไอ้พวกที่รอบยิงฉันยังไงล่ะ
ใช่แล้ว
หมายถึงว่าอะไร อะไรคือมีอะไรกับแก
โอ้โหเหมือนเขาจะมีปัญหากันนะ
ฉันตื่นมาพวกแกบอกใช่ไหมใช่ไหมคืออะไร ฉันจะไปรู้ไงเล่าฉันต้องคิดว่าพวกเดียวกันไอ้เวร
โว้ว
โอ้
โอ้นี่
โว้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 
อะไรของท่านเนี่ย
อะไรคือมีปัญหากับแกแกพูดดิ
ก็ข้าคนละพวกน่ะท่านมาว่าข้าทำไม
ท่านตื่นมาท่านโวยวายอะไรของท่านน่ะ
ฉันจะไปรู้ไหมเล่าว่าแกไม่ใช่พวกเดียวกันหึ
แล้วท่านมีอะไรกับข้าไหม
ฉันไม่มี
แล้วไปท่าน
แล้วพวกนี้ก็คือพวกไหนล่ะท่าน
พวกที่มันยิงเราไง
โอ้อะไรเต็มไปหมดเลยล่ะท่าน
โอ้โห
โว้ว
เกิดอะไรขึ้น
คุ้น
อาฟาร์ม
หรือ
แม่นางคนนั้นนี่ท่าน
หืมใช่หรือ
ฮะคนที่ท่านมีเรื่อง
โอ้เอาละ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 เราไปคุยกับเขาหน่อย
หรือเปล่า แม่นางจะหยุดก่อนสิ สหายข้ามีอะไรจะคุยด้วยนะท่าน
อื
ท่าน
ม
ท่านหลบมาตรงนี้ได้หรือเปล่า
อืมอืมอืมมาทางนี้หน่อยสิแม่นาง
ท่านจะมา
โอ้ เอาละฝากส่องไฟใส่หน้านางหน่อย
ได้เลยสหาย
อืมแม่นาง สวัสดี
สวัสดี
โอ้ ข้าไม่มั่นใจให้นางถอดหน้ากากได้หรือเปล่า
โอ้อะไร
อะไรนะ
ท่านจะร้องทำไม
ท่านถอดหน้ากากได้หรือเปล่า
ถอดหน้ากากได้หรือเปล่า
อืม
สหายข้าบอกอะ
เอาละ เราจะจบเรื่องนี้กันยังไงดีล่ะแม่นาง แม่นาง เครียดแค้นใจที่ข้า ให้แม่นางทำแบบที่ข้าบอก แม่นางถึงขั้นเอาชีวิตข้าเลยหรือ
ข้าไม่ได้ตั้งใจจะเอาชีวิตท่าน
ท่านจะเอาชีวิตข้าเลยหรือแม่นาง
ข้าบอกว่าข้าไม่ได้ตั้งใจจะเอาชีวิตท่าน
แล้วท่านทำอะไรลงไปท่านรู้หรือเปล่า
ข้าบอกให้พวกเขาจับเป็น
แล้วท่านทำทำไม
แต่ท่านขัดขืน
ท่าน
เกิดเป็นเสือก็ต้องสู้กับเสือ เกิดเป็นหมาก็ต้องสู้กับหมา เกิดเป็นคนก็ต้องสู้แบบคน เข้าใจไหม
โอ้โห
ท่านจ้างกลุ่มเมื่อกี้ไปหาข้าเหรอ
อะไรหรือ
กลุ่มไหนเอ่ย
กลุ่มที่ใส่หมวกหมาป่า
ไม่น่ามี
พวกข้าจะจ้างทำไมล่ะท่าน ข้าเพิ่งมีปัญหากับพวกท่านนะ
เฮ้ย
นี่ท่านใส่ร้ายพวกข้างั้นหรือ
เอาละ เชิญคุยกับสายข้าก่อนเลย
เอายังไงนี่ล่ะท่านเขาไม่พูดอะไรเลย
ท่านว่าไงนะ ท่านคุยกับข้าเหรอ
ข้าคงคุยกับแมวป่าแถวนี้แหละมั้ง
แต่ตรงนี้ไม่มีสหายข้านะ
ข้าก็ไม่ได้เป็นสหายเจ้า
ใช่แล้วท่านจะเอายังไง
โอ้โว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 ้
แม่นางคนนี้นี่ ช่างกล้า
ทำไมท่านกล้าแต่ท่านไม่กล้ามาทำด้วยตัวเองทำไมต้องไปจ้างไอ้พวก เวตาไลแบบนั้นล่ะ
เพราะข้าตัวคนเดียว
โอ้งั้นเหรอ ถ้างั้นก็น่าจะสบายสบาย
อืม ข้าว่า
ว่าไงดีอ่ะสหาย
เจ้าจ้างไปเท่าไหร่หรือ
หนึ่งหมื่นเหรียญ
งั้นท่านจ่ายข้ามาหนึ่งหมื่นเหรียญ
ข้าไม่มีแล้ว
อืม ท่านคงไม่อยากเดือดร้อนใช่ไหม รวมไปถึงมิตรสหายของท่านที่ข้าเคยพบเคยเจอ ใช่ไหมหืม
ไม่มีใครอยากเดือดร้อนหรอกท่าน
แล้วท่านทำสิ่งที่ท่านทำลงไปมันคืออะไร
ก็ท่านรังแกข้าก่อน
ข้ารังแกอะไรเจ้าหรือ
ใช่ท่านบังคับให้ข้าจูบมือท่าน
ข้าได้ทำร้ายเจ้าไหม
ทำร้ายจิตใจ
การจูบมือมันทำร้ายจิตใจยังไงหรือ
เพราะข้าไม่ยินยอม
ถ้าท่านไม่ยินยอมท่านก็ไม่ต้องจูบ
แต่พวกท่านเอาปืนจ่อข้าอยู่
แสดงว่าท่านยินยอมใช่ไหม
ข้าบอกว่าข้าไม่ได้ยินยอม
แต่ท่านจูบนะ แสดงว่าท่านยินยอมใช่ไหม
ข้าก็รักชีวิตของข้าไหม
มันคือการยินยอมใช่หรือไม่หืม
ข้าบอกว่าข้าไม่ได้ยินยอม มันคือสภาสภาวะจำยอมอ่ะ
สภาวะจำยอมอย่างนั้นหรือ
ใช่
โว้ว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 
ไอ้มืดมันอยู่ไหน ใช่อันนี้ชนเผ่าหรือเปล่า
เอาล่ะ ท่านมีอะไรหรือ มาจ้องหน้าข้า ครั้งนี้ท่านอยากจะจูบอะไรดีล่ะ มือ หัวไหล่ หน้าผาก หลังคอ หรือ ที่แขน หืม
ข้าบอกข้าไม่ยินยอมท่านก็ยังจะให้ข้าทำ
ก็ท่านไม่มีเงินจ่าย ท่านก็ต้องทำ เข้าใจไหม หืม แม่นาง
มีมีอย่างอื่นไหม
โอ้ข้าว่าสหายของข้าน่าจะชอบเลยแหละ
อืม
ไม่จ่ายก็ต้องจูบแหละท่าน มีแค่นั้น
อาจจะไม่ใช่มือไม่ใช่แขนไม่ใช่ขาน่ะ
เป็นอะไรดีล่ะ แม่นาง หืม
ข้าไม่ เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยลูกด้วย
ท่านจะไปที่ไหนท่านกลับมา
เฮ้เจ้าอย่านอกเรื่องสิ
ท่านจะทำอะไร ใครอนุญาตให้ท่านเดินหรือ แม่นาง หืม
ไม่งั้นก็เอามาหมื่นนึงน่ะตามที่สหายข้าบอก
ข้าบอกว่าข้าไม่มีข้าจ่ายพวกนั้นไปหมดแล้ว
งั้นข้ามีสามคน รวมข้าเป็นสี่ ข้าต้องการสี่พัน
ข้าบอกว่าข้าจ่ายพวกนั้นไปหมดแล้วไง
งั้นท่านจ่ายเป็นปืนใน
ในตัว
ที่ไหล่ของท่านได้หรือเปล่า ปืนของท่านก็สวยดีนะข้าว่า
ท่านเอาปืนมาจำไว้ ได้หรือไม่จำนองไว้น่ะหืม
กระบอกนี้เหรอ
ใช่แล้วล่ะ พอท่านมีเงินท่านก็ค่อยนำมาไถ่คืนไปแบบนี้ว่าไงล่ะหืม
ก็ได้
เอาล่ะ ได้เลยแม่นาง
อาหลักท่านเลขอะไร
อืม ท่านยินยอมใช่ไหม
ข้ายินยอมที่จะให้ปืนกระบอกนี้กับท่าน
ถึงเวลาท่านมีปืนมีเหรียญท่านจะมาไถ่คืนไหม
แน่นอน
อืม ปืนมันชื่อว่าอะไรหรือท่านสหาย กระบอกที่แม่นางเขาสะพายน่ะ โอ้คนยิงกันอะไรกันกลางเมืองเลยน่ะ
วามินไรเฟิลน่ะ
เขาน่าจะมีเรื่อง
มูลค่าแค่สองพันเองนะสหาย
สองพันอย่างนั้นหรือ
ใช่แล้ว
โอ้ข้าถึงว่าทำไมแม่นางรีบให้โดยไม่ต้องคิดเลยล่ะ
ก็ข้ามีเท่านี้
ข้าว่า แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาเงินซื้อใหม่ได้
เอาล่ะ ห้าพันเหรียญ ไม่มีใช่ไหม หนึ่งพัน
ไม่มี
มีไหม
ข้ามีแปดร้อยเหรียญ
แปดร้อย งั้นท่านเอาปืนมา
เอาแปดร้อยด้วยดีกว่าสหาย
แปดร้อยด้วยหรือ ข้าว่ามันจะมากไป เดี๋ยวข้าจะต้องเข้าพบน่ะ โอ้
หลักท่านเลขอะไร
อืม ท่านขยับมาสิ จะได้เห็นชัดๆไงล่ะแม่นาง โว้นั่นอะไรน่ะ
แต่เป็นพวกล่าสัตว์และสหาย
ข้าว่า ข้าจะปล่อยแม่นางไป ข้าสลักไว้ที่หนึ่งหกสี่ รีบออกมา ให้ไว
ข้าไปได้หรือยัง
ใช้ไงวะ อืม เดี๋ยว ใช้ไงวะ ใช่ไงวะ ที่ไหนวะ ใช่ไงวะ
สหายคิดว่าไงอ่ะ
อืม ข้าว่าข้าไม่เอาดีกว่า มันถูกไปน่ะ เจ้าสลักไว้ ว่าอะไรเลขนำโชคของท่านน่ะ
ท่านจะเอาคืนทำไม
ข้าไม่อยากได้ของที่มันมีเจ้าของอยู่แล้วน่ะ
ท่านได้ไปแล้ว
งั้นข้าทิ้งนะ สาม
สลักสามเจ็ด
โว้ ข้าทิ้งมันไปแล้วล่ะแม่นาง ไปกันเถอะสหาย อืมฮึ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 ม อืมฮึม